สวัสดีครับ เมื่อเช้าใส่บาตรพระสององค์ พระใส่บาตรพระองค์หนึ่ง กับญาติธรรม สองครอบครัวนะครับ ก็ใส่บาตรเสร็จก็รีบไป เพราะว่า น้องเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ มาจากต่างประเทศจะมีเป้าหมายด้วยว่าจะมา ชักชวนเราไปด้วยนะครับ ไปเที่ยวอะไรเนี้ย ก็เลย ก็ออกพอใส่บาตรเสร็จ ก็รีบนั่งรถ ไปหาน้องไปทำบุญที่วัด พุทธาจารย์นะครับ วัดประจำอำเภอนะครับ วัดประจำอำเภอ ของอำเภอพรรณานิคม พอทำบุญเสร็จก็ ไปทานข้าวกัน ทานข้าวกับพี่น้องเสร็จแล้วก็ รีบกลับมาเพราะ เพิ่งจะมาถึงเนี่ย แล้วก็จะมาหยาดน้ำเมื่อเช้า ใส่บาตรเสร็จยังไม่ทันได้หยาดน้ำก็ต้องรีบไปแล้วนะครับ รีบไปแล้วนะครับ ก็ขอหยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ อุทิศส่วนกุศล ก็อุทิศส่วนกุศลพร้อมกันนะครับ อุทิศส่วนกุศลพร้อมกันนะครับ ให้บุญร่วมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ อิมินา มินาปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตราจาริยูปกราจามาตาปิตาตยาตกา สุริโยจันทิมาลาจาคุณวันตานาลาปิจพรหมมาลา จาอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตามนุสาจามัจจตา เวลิกาปิจสัพเพสัตตาทุกิโหนตุปุญญานิปกตานิเมตุขัง จาติวิทังเตนตุขิปังปาเตทาโวมตังอิมินาปุญญกัมเมนะ อิมินาอุทิเตนะจักขิปังสุเปเจวะตันตุปาทานะเจตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนันตันตุตปทาเยวะยะถาชาโตภเวภเว อุจุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยามหินา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิเยตุเมพุทธาธิปวโรนาโถสโม นาโถพุทธโมนาโถพเทพุทโธจะสังโฆนาโตตโลมังเตโตตมานุภาเวนะภาเวนะมะโลกตังละพันตุมา ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญตรงตนที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญตรงตนที่อุทิศให้นี้ขอจงมาอนุโมทนาจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญและขอบุญกุศลนี้จงเป็นพลปัจจัยนำส่งข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาลนั้นด้วยเทอญสาธุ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  สวัสดีครับ FC นะครับ ตอนนี้แสงอยู่กลางแจ้งแสงจะจ้าหน่อยนะครับแสงจะจ้าหน่อย ก็ แจ้งให้ทราบว่า เมื่อวานนี้ ผมไม่ได้ขึ้นไลฟ์สด ไม่ได้ส่งคลิปใดๆทั้งสิ้นเมื่อวานนี้1วันนะครับ1วันไม่ได้ขึ้นไลฟ์สด แต่ว่า ก็เปิดอ่านอยู่นะครับเปิดอ่านอยู่แต่ว่า ไปเมื่อวานนี้ ได้ไปร่วมงานบุญคืองานบุญ พระราชทานเพลิงศพหลวงปู่สมเด็จพระ สมเด็จ เนี่ยผมก็จะลืมอย่างนี้แหละ สมเด็จ พระราชมงคล สมเด็จพระวิริยังก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าท่านนั่นแล้วก็จะลืมอย่างนี้แหละนะครับ ไป ท่านคงได้ดูทางทีวีแล้วอะไรแล้วนะครับไปอยู่กับงานเขาทั้งวันกลับมาถึงบ้าน เหนื่อยเพลียก็นอนแต่หัวค่ำหลับนะครับ ว่าจะไปเยี่ยมชม ไลฟ์สดก็ ถ้ามันเพลียแล้วก็รู้สึกว่านอนดีกว่าก็หลับไป ตื่นมาตอนเช้าตอนตี 3:30ตอนตี 3:30ก็ จัดแจงจะไลฟ์สดนะครับจะไลฟ์สด ตามที่เคยปฏิบัติมา ก็ตั้งเวลาตั้งกล้องจะไลฟ์สด ไปเห็นช่องหนึ่งผมจำไม่ได้ว่า ช่องอะไร นะครับก็ เลยได้เปิดเข้าไปทักทายเขาพอเปิดเข้าไปทักทายก็มีคนมาทักทายเยอะก็เลยขออภัยซึ่ง ไม่ได้ทักทายตอบหรอกเพียงแต่ขออภัยขอโทษเขาว่า ผมกำลังจะขึ้นไลฟ์สดเพราะนั้นขออนุญาตไม่ทักทาย ก็ออกมาก็ไลฟ์สดเลยพอไลฟ์สดเสร็จปุ๊บ ก็รีบ จัดแจงอาหารเตรียมใส่บาตรพอใส่บาตรเสร็จปุ๊บ ก็ขึ้นนั่งรถ ไปต่องานบุญที่วัด พันนาวุฒาจารย์นะครับพันนาวุฒาจารย์ ทำบุญเสร็จ ก็ เพราะว่าทำบุญเนี่ยน้องเขามาจากต่างประเทศ นะครับ เขาอยากจะรับเราไปเที่ยวด้วยนะครับ ก็ ไลฟ์สด ทำบุญเสร็จ ก็พากันไป พากันไปกินอาหารที่บ้านนะครับกินที่บ้านไม่ได้ไปกินข้างนอกหรอก ก็กินที่บ้านบ้านน้องนั่นแหละนะครับก็กินอาหารเสร็จ ก็รีบกลับกวีกว่ายกลับมาเพื่อที่จะ มาหยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลผลบุญที่ได้กระทำเมื่อเช้านี้ เอาไปให้ญาติพี่น้องตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรเทวดาทั้งเทวดา ภูมิท้าวภูมิเทวดาที่รักษาสถานที่นี้ก็ขอมารับส่วนกุศลโดยทั่วกันนะครับก็อุทิศส่วนก็รีบมาอุทิศส่วนกุศลให้นะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อาจจะไปไหนก็ห่วงนะครับ ตอนนี้ ผมก็ เรียนท่าน ไว้แล้วว่าผมจะหยุด ไลฟ์สดสักพักหนึ่งหยุดไลฟ์สดสักพักหนึ่ง ถ้าเมื่อเราไปพักผ่อนแล้วที่สถานที่เหล่านั้นไม่มีที่ไลฟ์สดเราก็จะไม่ไลฟ์สด แต่ส่งคลิปนะคงส่งมาให้ นะครับส่งมาให้ เพราะถือว่าเรามีหน้าที่ ปฏิบัติ ส่งคลิปมาให้ ขนาดเมื่อวานนี้วันไม่ได้ส่งคลิป เลยหลังคายังปลิวไปอีกหนึ่งหลังเลยนะครับตื่นมาอ้าว หายไปอีกแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่ว่าเพียงแต่รายงานทราบว่า ถ้าท่านทำงานแล้วท่านอย่าหยุดถ้าหยุดปุ๊บมันจะค่อยๆหายไปเองนะครับมันจะค่อยๆหายไปเอง ก็บอกท่าน อย่างที่ผมหายไปนี่แหละนะครับ ก็วันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้ว อุทิศส่วนกุศลผลบุญให้ญาติพี่น้องตลอดเจ้าแก้วกรรมนายเวร และ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายและยูทูบเบอร์ที่เจ็บป่วยไม่สบายนอนติดเตียงอยู่ก็ขอให้รับส่วนกุศลที่ทำในวันนี้สาธุและขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองกันทุกผู้ทุกคนแล้วก่อนจะจากกันก็ขอฝาก ช่อง ค้ำคูณ194 Thawin และช่องชวลาแม่กระต้อยเลยนะครับ ระหว่างที่ผมมาอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดเข้าไปอ่านแล้วกด ไลค์ให้ด้วยเผื่อ กลับมาไม่ใช่หาช่องไม่เจอ <laughs> นะครับก็ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วยด้วยความด้วยคารวะนะครับสาธุสาธุ สวัสดีนะครับ พบกันพรุ่งนี้นะครับตอนเย็นนะครับพบกันตอนเย็น